อนุสรณ์ก่อนมีไมตรีจิต โปรดอย่าคิดทำลายเมื่อภายหลัง จะโกรธเกลียดเคียดแค้นแสนชิงชัง คิดดูบ้างภาพถ่ายไม่ใช่ตัวจริง กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่อง พ่อไสวพารวย เมื่อนี้พ่อไสวพารวยเดินทางมายังอยู่ที่ วัดป่าสามกษัตริย์นะครับเนาะ กะมาหาคุณแม่ ชีนะครับ เพิ่นออกจาก วิวาสกรรมมาใหม่ๆ กะเพิ่นออกมื้อเช้านี้นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ไปทำธุระอยู่ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้เห็นเพิ่นครับ ก็เลยมาถ่ายทำ อ่ารอนะครับเนาะเพิ่นมาก่อนก็ค่อยสิ ได้คุยได้จาได้สัมผัสเพิ่น แบบสดๆหอนๆนะครับเด้อ เพิ่นออกจากวิวาสกรรมมา เพิ่น มีโชคลาภมาฝากเฮาบ่นะครับเนาะ คุณแม่ชีเพิ่นเข้าวิวาสกรรมตลอดตลอดเด้อครับเด้อสามเดือน เพิ่นสิเข้าสี่สิบห้ามื้อ อ่ะแล้วเพิ่นก็สิเข้าบ่แม่นเทื่อเดียวนะครับเพิ่นก็สิเข้าเจ็ดมื้อห้ามื้อสามมื้อ แล้วก็ห้ามื้อเจ็ดมื้อไปซั่นนะครับเนาะจนกว่าสิครบสิบห้ามื้อเอ่อสี่สิบห้ามื้อ อ่ะเพิ่นก็ค่อยสิเข้าหยุดคือใกล้สิออกพรรษาแล้วเพิ่นก็ คงสิเป็น อ่าเข้าอีก สามมื้อสุดท้ายหรือไงก็บ่ยังบ่ฮู้นะครับเนาะเราต้องถ้าสอบถามเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นสิ อ่าเข้าอีกบ่หรือว่าสิหยุดเพียงเท่านี้นะครับเนาะอ่าก็บาดนี้ตาม เอฟ ซี ก็ตามพ่อไสวพารวยไปเลยครับเด้อ อ่าสิพาไปเบิ่ง ศาลปู่บัวไหล องค์หญิงสองนางนะครับเนาะถึงมายามใดก็มาขอโชคขอลาภก็บ่เคยพลาดก็ได้ อ่าเลข ได้โชคไปตามๆกัน แต่ว่าอยู่ทั้งนี้ แอดมินก็ขอบอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ สิมีขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งนะครับเด้อ ปกติเพิ่นสิเป็นมากสั่นแต่ใดเพราะว่าภูมิอยู่นี่เพิ่น อ่าสิให้แบบนั้นมาเนาะครับเนาะตลอด หรือบางครั้ง อ่าพ่อไสวพารวยมาจุดธูปก็เข้าตรงๆก็มีครับ อ่าแต่ว่าส่วนหลายจุดธูปสิเข้าตรงๆนะครับเด้อ ขั้นเข้าก็บ่มีขึ้นมีลงแต่ว่าขั้น อ่าแม่ชีเพิ่นบอกไว้นะครับเนาะเพิ่นก็สิมีขึ้นมีลงคืองวดที่แล้ว อ่าพ่อไสวก็โทรมาหาเพิ่นเพิ่นก็บอก แปดหนึ่งหกนะครับเนาะ แล้วเพิ่นก็ว่าแปดกับหกนี่เป็นหยังคือเว้นกลางไว้ตัวหนึ่งเพิ่นก็เลยซื้อแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับเนาะ ในวัดนี่ได้กันตลอดนะครับเด้อ ได้กันตลอดได้กัน แทบทุกงวดเพราะว่าเพิ่นหูจักว่าเลขมีขึ้นมีลงนะครับเนาะเอาบาดนี้ตามพ่อไสวพารวยไปครับสิพาเขาย่างชมสถานที่ต่างๆในบริเวณวัด นะครับเนาะไปเบิ้งโบสถ์กำลังสร้างเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ อ่าพอดีย่างมาเห็น อ่ากำลังว่าสิผ่านไปเนาะครับเนาะ ก็เลยมาเห็น อ่าอยู่ข้างต้นไม้นะครับ เอฟ ซี ครับ อ่า พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใด บอครับหรือเห็นเป็นตัวเดียวกันบอกะขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี เลยครับเด้อ อันนี้คือ พ่อไสวพารวยได้เห็นนะครับกำลังว่าสิย่างไก่ผัดเหลือบมามาเห็นพอดี นะครับเห็นพอดีก็เลยให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะ สำหรับเลขตัวนี้เป็นเลขนอนอยู่เลยครับเด้อ เป็นเลขนอนอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวสิขยายเบิ่งแป๊บนึงครับ ครับ อ่าบัดนี้เราก็มาชม โบสถ์นะครับเนาะ อ่าโบสถ์นี่ก็สร้างบ่ทันแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สร้างบ่ทันได้แล้ว บัดมาเห็นเหลือบไปเห็น จอมปลวกอีกแล้วครับบัดนี้ ครับก็เลยมาเห็นจอมปลวกอยู่ข้างต้นไม้นะครับขึ้นมาแล้วล่ะ เออก็เลยให้เบิ่งไว้ ไปทีละจุดละจุดละอย่างนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าเบิ่งไปทีละอันสองอันค่ามีโชคมีลาภแต่ผู้ใดเห็นตัวใดก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เห็นเป็นตัวเลขตัวใดก็คอมเมนต์มาเกิดเกิดเพิ่นให้เฮา เป็นตัวเป็นตนอยู่หม่องหนึงบ่อยู่หม่องหนึงก็อยู่หม่องหนึงเนาะครับเนาะ เอาบาดนี้ก็สิพาเบิ่งโบสถ์ชมโบสถ์ครับ ครับนี่ก็คือ เป็นโบสถ์นะครับเนาะที่เพิ่นกำลังก่อสร้างขึ้นใน เอฟ ซี ครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างขึ้นครับมันก็ อ่าบ่ทันได้แล้วครับก่อสร้างโดนแล้วนะครับบ่กำลังก่อสร้างก่อสร้างมาโดดมานานแล้วนะครับเนาะ แต่บ่ทันได้แล้วเสร็จนะครับว่า สร้างมาหลายปีแล้วนะครับเป็นโบสถ์หลังไงนะครับเนาะ เอฟ ซี โบสถ์หลังไงแล้วก็ ที่อีกที่หนึ่งสถานที่ที่ พ่อไสวพารวยก็เคยเว้าเคยจ่าอยู่นะครับเนาะบอกว่า อยากมาเฮ็ดมาสร้างนะครับเนาะ ให้กับเพิ่น อยากมามุงหลังคานะครับว่าเป็นหยังดอกครับ แต่ว่าเฮาก็ยังขาดปัจจัย ก็มาขอปู่ครับขอโชคขอลาภจากปู่น่ะขอเปิดกูปู่ สิได้เอาเงินจากปู่นี่นะมาสร้างให้แล้วนะครับเนาะ ก็ขออธิษฐานจิตนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับอธิษฐานไปพร้อมกัน ขอให้มีบุญได้สร้างพร้อมกันไปนะครับ ให้มีโชคมีลาภขอโชคขอลาภจากปู่ขอเปิดกรุ ขอเปิดทรัพย์สมบัติจากปู่นี่นะ ที่เอามาสิมาสร้างนะครับเนาะ เคยบอกเคยจ่ามาแต่ใดแต่ไร เสาข้างๆนี่เป็นเสาหาตุ่นนะครับ ด้านหลังอีกนะครับเนาะ ใครเฮ็ดขึ้นแล้วก็สิ สวยงามนะครับคนไปคนมากก็สิ ขึ้นไปกราบไหว้บูชา ของปู่ใหญ่เฮ้าพร้อมกับปู่ พระมหาจักรพรรดินะครับเด้อ ปู่ทองคำนาคปกเกศเสียนเนาะครับเนาะ พวกขา พ่อไสวพารวยก็เคยมา ขออธิษฐาน ขอโชคขอลาภอยู่เป็นประจำอยากได้ เปิดกุจากเพิ่นจากปู่นะครับเนาะ ให้ได้มาสั่ง ให้มาแปลงน้ำกันนะครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้คือเป็นสถานที่ ที่พ่อไสวมา ทุกงวดงวดที่แล้ว ก็โทรมาหาคุณแม่ชี คุณแม่ชี
เฮ็ดกฐินเด้พอไหวมากก็ได้ต่อมือวันมือวันพระ
ครับ
มือมืออัน วันที่สามสิบนะ
มีสามสิบปี
สามสิบมือโฮมค่ะ
ครับ
สามสิบเอ็ดคือสิเอาสามสิบเอ็ดมือทอด มาเบิ่งยอดก็ได้ตัว
ครับคันมีเวลาสิได้มาเพราะว่าผมมัก
มาเด้อขอหลวงพ่อว่าขอยอดไอ้กฐินว่าสั่นผมไอ้ไอ้ผมขออนุญาตต่อยอดกฐินนะเด้อว่าสั่นเด้อ
อืม ครับ
ขอยอดกฐินว่าสั่นสาธุ โอ้ย
เพราะว่าสิได้
มึงมาจังสี่มึงก็ดีตัวละบักหาม
ดีหั้นแหล้วพ่อเอ้ยคิดฮอดคิดถึงอยู่ตลอด
เอ้ยนั่นล่ะอ้าววัดเฮากูฝันให้
สิได้มาได้อยากเฮ็ดนี่นะพ่อ
กูฝันให้แม่ขาวแล้วกูฝัน
เฮ็ดได้พ่อเอ้ยสิมีบุญวาสนาได้เฮ็ดมุงหลังคาให้กับอัน
อืม อืม อืม
อ่าพระมหาจักรพรรดิกับปู่ทองคำแหมคืออยากเฮ็ดแต่พ่อ
อืม โอ้ปะ
เออลูกโชคจะเป็นหยัง
เอา คอยคอยคอยสุข
เอฟซีพ่อ
คันลาคันให้สุขมึงก็บ่เอาซะมึงก็อยากรวยซะ
โอ้ยอยากเฮ็ดใหญ่ๆน่ะเห็นแล้วน่ะเห็นมันหลายอยู่นี่
ซั่นล่ะ อืม
จักเป็นจักปีแล้วล่ะพ่อเอ้ยเห็น เฮ็ดไปนี่ก็ได้ใครอยากมาเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ลองเบิ่ง
อืม อืม
จักกล่องดูจักใหญ่ๆดูใหญ่สุดๆดู สิบ่แล้วไปเปาะหนึงอยู่บ่
อืมฝันอืม
แล้วเป็นเปาะๆไปทีละอย่างไป
อืม ฝันกับฝันจังซั่นล่ะลูกเอ้ยฝันฝันผู้เฒ่าฆ่ากันตาย
อื ม
ศูนย์
ตายผู้หนึงคือสองคนล่ะพ่อ
ศูนย์ว่าสั่น
อืม
เอาตายผู้เดียว
ตายผู้เดียวสิ
อืม ว่ากูคือศูนย์ให้มึงแท้
อืม
กูคือศูนย์แท้กูสิอดได้บ่นอนแล้วฆ่ากันตาย
อื ม
โอ้ยกูว่า สูเอ้ยเฒ่าพอแห้งแล้วก็ยังมาฆ่ากันตายอยู่กูว่า
อืม
มันก็นอนตายอีหลีได้อล่ะลูก
อืม
บักนั่นก็ได้ แต่ว่าผู้ฆ่ากันตายนั่นตายเบิดสุคนแล้วเด้
อืม โอ้
<laughs> อืม
ตายแล้วกลับมาฆ่ากันอีก
เออตายแล้วกลับมาฆ่ากันอีกก็ยังว่าพอว่าโอ้ย บักหามเอ้ยให้มึงโศกเด้อลูกเด้อบัดนี้เด้ออืม อืม
ก็สิเป็นเก้าศูนย์นั่นแหล้วเนาะพอเนาะ
อืม คัน
เก้าศูนย์ศูนย์เก้านั่นล่ะ
คันคัน เออคันสั้นมันก็สิขึ้นจังซี่จังซั่นตัวเนาะ
อืม
บักหำแม่นบ่
อืม
อืมคันมันผู้ชายน่ะแม่นบ่
แม่นแล้วครับ
อืมมันมีสองอย่างเท่านั้นเด้เนาะลูกแม่นบ่
เอาหางขึ้นเอาหัวลงบ่พอ
อืม เออจังสั้นก็ได้อืมมันมีสองอย่าง
บ่มันเอาหัวขึ้นเอาขายืนติ
<laughs> อืม
อืม
อืมโอ้ยจุดธูปกันเด้อบักละ อืมจุดเทียนก่อน เออ อืม คันสั้นกับวันที่สิบสี่มาหาพ่อใหม่อีกก็ได้อีเตี้ยมันสิออกอยู่ตินั่นบนมันสิออกไอ ออกเข้าปฏิบัติอยู่บ่
อืมวันที่สิบสี่เนาะ
อืม มายามมื้อแลงมายามมื้อสวยจังซี่ก็ได้เพราะยามมื้อเช้ามันออกเด้มันเป็นมื้อวันพระตัวลูก
ครับครับ
อืมอืม เอาจังสั้นเนาะลูกเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อหมานหมานเด้อ
ครับ สาธุสาธุ
บอกเขาโลด บอกปริศนาคือพ่อบอกนี่แหละเด้อ
บอกไปพูดแล้วทั่วประเทศพูดแล้วพอเอ้ย
เออนั่นแหละผู้เฒ่าฆ่ากันตายว่าซั่นผู้ชายเด้ผู้เฒ่าผู้ชาย มันตายเบิดสุคนมาฆ่ากันอีกเนาะบักหำ
อืม
เงืดหลายเด้อพ่อก็ได้ อืมเอาจั่งซั่นเนาะลูกเนาะ
ครับ
อวยพรให้ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกุเด้อ
สาธ สาธุนะครับเออ
แม่ขาวมันก็โบ้ปฏิบัติมื้อนั่นน่ะเขามันบอกลูกบ่ล่ะลูก
บอกก็ได้ละพอ
ตีบอกวางใดบอกว่าให้
ว่าศูนย์หลายนี่แหล้วว่าเข้าข้างกันตายนี่นะ
อืมนั่นล่ะอืม
จำได้อยู่แต่ว่ามาย้ำอีกทีหนึงนะครับ
อืมอืมอืมแล้วบัดนี้ไอ เอาสิเนาะลูกเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งยอดกฐินจังว่าบอกลูกกันล่ะ
ครับ
อืมกฐินนั่นเขาห่มวันที่สามสิบบ่
วันที่สามสิบกับสิงวดหนามต้องพอ
วางสิบ่ กันนั่นล่ะสามสิบเอ็ดนี่สิเป็น
งวดนี้แล้วเอางวดนี้แล้วพอแข็ง
เอางวดก็เอางวดนี้ล่ะงวดนี้แหละที่ฝันเนี่ย
อืม
อืมอืมเอาสั้นเนาะลูกเนาะ
ครับครับสาธ
สาธุสาธ
ุสาธุอนุโมทุนาบุญ
สาธุอนุโมทนาบุญเด้อลูกเด้อ สาธุกัน สาธุ เออ
นี่เด้อครับเด้ออันนี้ก็คืออันเอ่อเปิดเมื่อกี้นี่คุณแม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาไว้แล้วใบหนึ่งเนาะครับเนาะ เอา เอฟ ซี ก็ อ่าได้ไปตามๆกันแล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าอืมก็ซึ่งก็พอไว้ก็ซื้อไว้ หลายแล้วล่ะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า ว่า ผู้เฒ่าขากันตายเด้อครับเด้ออยู่ที่วัดป่าสามกษัตริย์นะครับเนาะ อยู่ที่กับอันนี้ของคุณแม่ชี แม่ชีเป็น อ่าเป็นสะพานบุญให้ ย่าน เอฟ ซี บ่ได้เนาะครับเนาะก็เลยว่าเอาพอไว้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ค่าได้เงินมาสร้างพร้อมกัน เพราะฉะนั้นว่าได้บุญทำบุญพร้อมกันนะครับเนาะ ปรารถนาไว้ก็คือสิสร้างนี่แหละครับหลังคาให้ พระทองคำกับ พระ มหาจักรพรรดิเฮาพร้อมกับสิเทพื้นปรับพื้นให้ใหม่ ให้มันได้ ที่นั่งที่หยังเนาะครับได้ดีๆแน่คนไปข้ามาก็สิได้ อ่าร่วมบุญกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็
สิได้บูชาเนาะ
ขอให้เอฟซี ของพ่อไสวทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวจงร่ำจงรวย จงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนานะครับเด้อ ให้สมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปเนาะครับเนาะ เฮาสิได้ร่วมบุญกันไปตลอด ขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ ปลายคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียังงามครับ